กินนู่นสดๆกินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดเลย
เอาคู่เอา
สดๆพี่น้อง สุดยอดเลย
เลยคู่กินเลย
มาเด้อบานพี่น้อง
โอ้ขัวมันพ่อ
แล้วบ่
เอาไว้หั่นถึงเบิดถึงเบิด
กินข้าว
ว่ากินนู่นยางกินนู่นยางกับนี่ว่ะ
เอาไปให้พี่จำหัวเหรอ
อันนี้อยากเพชร
เอากินนู่นย่างที่จำหัว
มืออำจับ ใส่ดูมันกินได้สุกเนาะอำ
ตำบักหุ่ง
แต่ว่าคือหันที่ใส่ขัดมากสิ
อันนี้กินนู่น
กินยาง
กินนู่นย่างกินเลยพี่น้อง
กินเลย
งาม
เป็นไดแซ่บบ่
แบ่งบ่นี่แบ่งบ่เอาเอามาแบ่ง
เอาใส่เอา ได้แบ่งที่อย่าง
มันไม่หมูด้วยเรื่องเจ็บ
อันนี้ซุปอันผักติ้ว ซุปผักติ้ว
ชอบมือก็แบบเรื่องลงมา
เอานั่นซ่อนเอามา
เอามือเนาะกูบ่กินเดือดดอก
นี่ซ่อน
เอามาพี่วันเอาละพ่อ
บ่กินเดือดกันดอกแซ่บก็ได้
เอากินมานี่เจ้า
เอาเลยตามสบายเลย อันนี้ขัวจีนู่น
ไปเอาผักติ้วมาแต่ใส่ก็ได้กินแต่หัวปีเลย
โอ้ยนี่เปียวบ่ครับเปียวของไอ้เหมาะส่งไปก่อน
ไปกลจีนู่นมากกันเลยมาขัวจีนู่นพี่น้อง
งามไปอย่างดกอย่าง
มันฝากไปให้
แต่ว่าคันอยาก
เพิ่นอยู่ไสล่ะ
หมู่ว่างว่าไปตุก
กินสดก็จัง
พ่อใหญ่ปอดอยู่หน้า
บ่พุ่นน่ะ
สี่เลย
เพิ่นอยู่หน้าเพิ่น
เพิ่นคือคัก
นี่กินสดได้เด้อพี่น้องนี่ มันสิกินให้เบิ่ง
โอ้ยยายหลีกำลังจะเอาดิบอีกแล้ว
อำ
แต่ว่าเอาเปลือกมันออกสักก่อนพอแล้วพอแล้วจ้าพอแล้วพอแล้ว
ล้างไม้คู่อีกแนวไว้
พอแล้วจะขวางกินเบิด
เด้อ
เสียใจเด้ผู้ใดบ่กินเนาะ
เมื่อเสียใจแล้ว
นี่
โอ้ยบ่กินแล้ว
คุย คุยเลยนี่
บอกไก่มันกินเขาเป็นหมู่
เกิดบ่เบิดศาสตร์เด้อผู้ใดบ่กิน
เนาะ กินเลยอาจารย์เฮา แซ่บพักอย่างนี่ครับลองเบิ่งแม่
เคยกินอยู่
เนาะเดี๋ยวจะบ่กิน
กิน มู่จักมันมาบ่ได้เตรียมหยังบ่ได้ไปซื้อกระปุ่นซื้อหยังบ่ท่าเนาะ
แซ่บไปเลย
โอ้ยซื้อมาอย่าง
มีกรุงบอก สวย
บอกว่าสิมาเด้
เอาอย่างซ้ำนี่พอแล้วบ่ต้องกินหลายห้อง
เพิ่นแจ้งหยังว่าเพิ่นสอนเสยบอกแล้ว
ถ้ามึงอยากไปคือเบิด
งามบ่มีดอกบ่มีดอกก็เห็น
สมพักสมครับ สมพักซื้อ
แซ่บอีหลีของสดพี่น้อง
ง่าใส่แนวสิค่ะคนนี้ บ่ค่อยเกี่ยว
อันนี้
โอ้ยแซ่บคือหยัง
อันนี้
สูบผักติ้ว
ย้าย
ขัว
กับง่าเข้ากัน
แซ่บเพิ่งครับ
โอ้เท่าไหร่กว่าขวดน้ำตียายคำ
ใส่ข้าวคั่วน้ำ
ใส่บ่มีง่าใส่ขวดจังหน่อย
ที่แรกว่าใส่แบบปลากระป๋องมาหมักบุ้งมาใส่กัน
มึงใจยังจะนะ
อันนี้ปลาทูเค็ม
ปลาทู บ้านคนบ้านเขาว่าใส่บ่ได้ใส่หอดขวด
มันแซ่บคักคือ
ตำบักหุ่งพี่น้อง
กูกับซุปบักอย่างคัก
ครับ
โอ้ย
ตำบักหุ่งก็แซ่บอ่ะ
ครับ
ยังว่ามันแซ่บกูมึงเนี่ย
ได้สมพักซี่หน่วยส้มจุ่มสมพักซื้อ เนี่ยมันเป็นคือเป็นตะแหลงสิวะ
มึงอำเราบ่มีผักกูกินเลยเนาะกูกินผักอยู่
มันมีแล้วเนาะ
ผักบ้านไปเก็บตั้งนานเขาจะไปเก็บผักพี่น้อง
เพิ่นใส่ผ้าไปเก็บผักได้กินแล้วไปใส่ว่างแลบ่
กินบ่มีผักกินแล้วเฮาไปเก็บผักกินแล้ว
แล้วเอาเราจะหอดอยู่บ่
พ่อมองเก็บเบิ้ล
รถกู้ไปได้อยู่บ่
พ่อ
ไปได้จ้ะ
จะบ้าบ่มาบ่พันทุ่งแล้วมื้อนั้นอาทิตย์ก่อนนี่ทีแปลได้บ่หน่อย มันสิปรุงมาเพิ่นบ่สูง ไม่ถึงว่าหมอหอยจูบไปก่อนเอาบ่หอยจูบอะไรเด้อ
ว่างแหล่
บ้างแหละ
ได้บ่หอย
หอยว่างแล้วมีผู้แพง
คิดพ่อก็มาเฮ็ดให้น่ะเที่ยวลงไปหากินแตะฝุ่นก็หมดผู้พง
อืม
มันคือน้ำเขายังบุญหน่อย
ไปก่อนไปหมกข้าวแพง
แล้วเขาก็บ่ฮู้เนาะ ก็ตะกี้ก็ไปบ่เคยแพงเนาะ
อืมมันมาแพง
ซุปผักติ๋วซิมซุปผักติ๋วกันเนาะ
แซ่บเยี่ยมนี้แซ่บ
อันนี้ก็ของหากินยากเลยเนาะ
แต่มันเป็นเฮ็ดกินเป็นทางเนาะซุปเปอร์ติ๋ว
เฮ็ดเป็นวะ
แล้วมาเอ้ย
เอาผักเทียมใส่แห้งสิข้าง
เขามากวนเบิดแล้วสิได้
มันบ่มียามจะหัว
ไปคันแม่งกับผักเทียมบ่โอ้
ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง
ปลาเทียมตาเทียมเขาตื้อบาดมาหอมหัวใหญ่
เออเออ
อืม
กุนกินนู่นข้าวเหนียวติดมือ
ลาคันตลาดบ้านน้าแพงไปซื้อน้ำแม่ถมอนเด้อง่าถุงละ10 บาทได้บักหลายหนึง
อืมใหญ่มันเกือบ
ตัวสด
พ่อได้นี่บ่เฮ็ดอีกได้บาดนี่
ยายไม่ได้ซื้อมาไว้
เราสู้บักติ๋วอิ่มเลยเด้นี่
ๆตัวสดๆได้นี่
ก็ให้มันยังดีเอากินก็กิน
แล้วลองกิน
ลากไม้คู่อีกครับ
พอแล้วพอแล้ว
กินโลดกินแซ่บ
กินโลดจะเอาไว้เฮ็ดหยัง
กินเลย
กินเลยกินได้
ก็คือหอดแม่เอวเนาะ
เนาะมันก็ลูกคนนั้นมาถึงแบบเรื่องคือบ่เชื่อ
สารวัตรบ่
อืม
ว่าบอกว่าเพิ่นดีเพิ่นดีตัว
ว้ายมาส่วนเฮาไปหาคนตะกับปูลาเอ้ยเล่าหากินเก่งคือหยังนี่
ขายแล้วเออเพิ่นไง
มันกินข้าวเด้อมันกินข้าว
ยำค่ะด้วยยำดำห่วง
ได้แล้วฟังนี่
อันนี้ละ
กินนู่นสดๆกินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดเลย
คู่เอามันบ่ปิดปีคือคู่เนาะ
โอ้ยบ่ต้องปิดดอก
บ่ปิดไปกินได้ฮะว่า
เพิ่นบ่มีมือ
ปิดได้อยู่
ไม่ครับน้องมึงนั่นน่ะ
เอาไหมครับ
ครับ
ที่มันจะให้ลองครับ
เอาไหมครับ
ก็ปานว่าบ่เคยกิน
อืม
ว่าแขวยำยากก็ซื้อได้อยู่นี่
บริการดีดี ยายกุ้ง
เนี่ยเอานี่ปลาแขวยำยากซื้อ
ปิดหอดปีกให้
กล้าผู้กินบ่กินบ่ได้
สดๆพี่น้องเป็นไดสุดยอดเลย
พวกในบ้านท่าแห้งอันแห้งตัวได้ซับเป็นมันก็จะปัดปัดกินโลด
เดี๋ยวเจ้ากินดิบๆเจ้ากินไตๆส่งไปให้หมู่เบิ่งเลยเขาอยาก
เนี่ย
แต่แม่เขาบอกต้อย
ไม่ขาดแม่แม่กงคุณอยู่ใต้มันจานอยู่
กูกินเป็นยังไง
เรียนหนีเฉย
กูบ่ได้ย่านเลย
กุ้งเต้นดิกุ้งเต้นเล่าให้เอากินดิ
กลัวมึงดูบ่แซ่บพื้นนี่นี่
แม่น
กว่ากินหมดแล้ว
งาม
เดี๋ยวพอดี
แจ่วบ่ดี
กี่ไร่กี่ไร่
แจ่วบ่ดี ทีมงานหาอยู่หากิน
มันพากันไปไสเนาะ มันก็ไม่กินนู่นเนาะ
บางหันกำลังสิวางสิค่ะ โทรศัพท์ข่อยอยู่ไส กำลัง <laughs> เลี้ยวเบิ่งกระเป๋าบ่เห็น บ่เห็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ข่อยอยู่ไส กำลังสิถาม
กำลังแล้ว กำลังแล้ว
อุ้ย บ่มีแนวแซ่บคือพี่น้อง ตำบักหุ่ง
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บคือผักติ้วคือ
ยาย คันมันดื้อ เตียงนี่บ่เคยขึ้น
โอ้ย บ่ฮู้คักเนาะ
ยายเห็นบ่เฮียนข่อยเด่น เห็นบ่นั่น
บ่ไป
บ่มีขึ้น บ่มีขี้เด้นั่น
เขาเอิ้นไก่พันธุ์หยัง
ไก่ตัก
ฮะ
ไก่ตัก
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 ตะกี้กินข้าวพุ่น
เอาบ่ มันคนสิบ่
บาดมากินเป็นหมู่มัน บาดยังกินปลานี่
มันอยู่หลายก็ได้แถวบ่ดี
มื้อนึงข่อยไปกวนมาให้มัน มันสิหน่อยนี่
กวนให้ไก่
แม่นมื้อแรก
กวนหยัง
มันเป็นคนใหม่แต่ไก่
มาคนอื่นนี่แรกมาเอา
กวนหยัง กวนจีนูน
เออ นี่ล่ะ
โอ้ย
มันตัวอ่อน
บ่แม่นดอก
บาดมันสับ
ได้ยังมันเอาไว้ไก่
พวกยายก็ให้มาหน่อยสับ
แต่ยังให้ไก่บุ
ในหางมันเหรอ
ไม่กินข้าวทั้งเขาด้วยเนี่ย
มันก็เป็นตาหากระดอดเฮาเนี่ย
ยังกินซื้อมาโลนึง
แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อกินกันนะ
เป็นเดือนกินนิดเดียว
แล้วเล่านักหยังนี่ เล่านัก
ได้หัวอาหารบ่นี่
บ่แล้ว บ่หัว
กินนู่น ตำบักหุ่ง เบิ่งกินนู่นมัน
ยาย อย่าเห็น 3 โมงแลง ตรวจตรวจไปหาเฮาอยู่พุ่น
เดี๋ยวกัน
มา มาพี่น้อง
ย่างเจ้าของมาคำเฮงไหนเปิดโลกไว้
กินนำกัน
สั่งลูกหัน สั่งลูกอีแรง